สำหรับใครที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะครับแล้วมีข้อสงสัยนะครับว่าเราสามารถใช้สารส้มที่ซื้อจากร้านสะดวกซื้อได้ไหมนะครับสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยไหมแล้วใช้แล้วจะมีปัญหากับเด็กในครรภ์หรือเปล่านะครับผมก็อยากจะตอบว่าสามารถใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ในการเลือกใช้เราจะต้องระวังนะครับอันแรกก็คือว่าต้องไม่มีน้ำหอมส่วนผสมครับแน่นอนอยู่แล้วทุกคนชอบความหอมครับแต่ถ้าเผื่อมีน้ำหอมเป็นส่วนผสมในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยซึ่งช่วงนี้มีช่วงการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนครับที่สูงต่ำครับทำให้เกิดการเวียนศีรษะได้ง่ายเคยสังเกตไหมครับว่าคนท้องบางทีกินทุเรียนได้ในช่วงปกติแต่พอท้องปุ๊บอุ้ยทำไมรู้สึกเหม็นต้องแบบคลื่นไส้อาเจียนครับอย่างเงี้ย อันนี้คือให้เลี่ยงครับอันที่สองนะครับการใช้สารส้มในกลุ่มที่เป็นแท่งนะครับใช้งานได้มีปัญหาแต่ก่อนใช้อย่าลืมจุ่มน้ำก่อนใช้นะครับเพราะเนื่องจากว่าตัวสารส้มเองนะครับมันเป็นแท่งผลึกนะครับถ้าหากไม่จุ่มน้ำก่อนใช้จะเกิดปัญหานะครับมันก็คือเหมือนกับเราเอาของที่มีความฝืดนะครับเป็นแท่งผลึกอะไปถูบริเวณผิวหนังครับทำให้เกิดอารมณ์ขนเกิดการกว้างขึ้นครับและอาจทำให้เกิดรอยดำเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมดังนั้นจุ่มน้ำก่อนใช้ครับและการใช้งานนะครับดูด้วยนะครับว่าแท่งสารส้มที่ซื้อมานะครับส่องดูก็ได้ครับเขาอาจจะซีลพลาสติกมาว่ามันมีรอยแตกรอยแยกไหมหรือว่าผิวเรียบหรือเปล่าถ้าไม่เรียบเอามาทาเอามาถูบริเวณรักแร้เนี่ยหรือจุดไหนที่ต้องการดับกลิ่นขึ้นมาเนี่ยปัญหาตามมาคืออาจเกิดเป็นแผลได้นะครับแต่ถ้าหากว่าคุณแม่ท่านไหนนะครับที่ไม่อยากเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้ทั้งสารส้มเกี่ยวกับน้ำหอมแล้วก็พวกแอลกอฮอล์รอยดำที่ใต้วงแขนไม่ว่าจะเป็นช่วงตั้งครรภ์หรือหลังตั้งครรภ์อย่างเงี้ยนะครับผมก็อยากแนะนำนี่เลยครับสเปรย์น้ำกายรีเฟรชครับสามารถใช้ได้อย่างมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นช่วงตั้งครรภ์หลังตั้งครรภ์หรือว่าเด็กในบ้านก็สามารถใช้ได้ครับ